เอ้ย
ซนๆแล้วปะปีของเขา
ไหนเต้นท่าไหนวันนี้
อ่า
เป็นท่าไหนยังไง
วันนี้มีท่าประจำตัวไหม ไข่เจ่งมีท่าประจำตัวไหม
อ่าสอนหรือยังคะพี่
เออยังไงกันเออท่า
คนละขาได้ไหม
เออยังไง
พี่ซีสอนน้องยัง
มากันเอ้ย
เออเออเออ เออเออ
เออ
มันหนักพุงหรือเปล่าลูก
หนักพุงเหรอลูก
ง่วงกินเยอะ
อ๋อง่วง
เออ
กินเหมือนฟ้า
อุ้ย ป้าขุนลูกเหรอครับ
พี่โดมพี่ซีต้องไปเตรียม เอาเลยแหละ
ซนครับ
พี่เชียร์ค่ะพี่ โซนจะช่วยNuNewร้องเพลงไหม โซนจะช่วย
ไม่ช่วย ไม่ช่วยด้วย
จะโดนNuNewกินแล้วนะถ้าไม่ช่วยอ่ะ
กัดจมูกแล้วนะ แต่ซนเต้นไม่หยุดเลยนะ
แขนมอมมาก
แขนมอมมา
เนี่ย
อุ้ยแล้วทำไมแขนไปทำอะไรมา
โอ้ย
ไปคลุกฝุ่นที่ไหนมาเนี่ย
พาไปอาบน้ำเร็วเสร็จงานต้องพาไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย เหนื่อย
เมื่อกี้พี่ซีสอนเต้น
พี่ซีสอนซนเต้น
เมื่อกี้สอนเต้น
เล่นอะไรอ่ะ
เออ
ไหนซนพ่อพี่ซีสอนว่าไง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ซีสอนอะไรลูกทำให้ดูให้NuNewดูซิ
เออ ยังไงยังไงกางขากางขายังไง
ไม่ใช่กลางขาแล้วกระโดดไม่ใช่หรอเมื่อกี้ที่พี่ซีสอน เออ
เออ
เออ อ่ะอีกทีอีกทีอีกทีเออเออ
เออ โดดไม่ขึ้น
เก่งมาก พี่ซีบอกว่าน้องหนักพุงนิดนึง